วันนี้ไม่สบายใจทั้งวันมานิดหน่อยนะครับ ก็ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวาน ก็จริงๆต้อง พูดได้คำเดียวว่าต้องขอโทษทีนะครับ ทุกคนที่ จริงๆมันมีเรื่องราวนิดหน่อยนะครับ เรามันก็วัยรุ่นนะ วัยรุ่นกันทั้งวงเลย เรามันก็วัยรุ่นนะครับ เมื่อวานเล่นเสร็จเราก็พอดีมีเพื่อนๆมาหาอยู่หลังเวที เราก็อยากจะเข้าไปหาเพื่อนไปดื่มต่อ แต่ด้วยความที่วันนี้ผลิตโชคต้องทำงานเช้าใช่ไหมครับ นมเขาก็เลยต้องลากกลับบ้าน ทีนี้ไม่ยอมกลับไงครับ เพราะว่าดื้อ ก็เลยงอนกันนิดหน่อย ก็ลืมไปนะครับว่าจริงๆตอนนี้อะไรมันก็อาจจะไม่เหมือนเดิมเท่าไหร่ ผมก็อาจจะเป็นตัวของตัวเองได้ ไม่เท่าเดิม ก็ ตอนนี้ต้อง จะ ให้เวลาแล้วก็ตอนนี้กำลังจะ ปรับปรุงตัวเองอยู่นะ ก็ต้องขอโทษทุกคนที่ทำให้เสียใจผิดหวังแล้วก็ กำลังจะ ทำตัวให้ดีขึ้น <laughs> ตามใจตัวเองไม่ได้แล้ว รู้นะครับว่าทุกคนผิดหวังหรือเสียใจเมื่อวาน เดี๋ยวผมจะขอตอบแทนเป็นเพลงนี้นะ อยากบอกเป็นเพลงนี้เพลงที่จะฟังใจ ยกโทษให้ได้ไหม ในสิ่งที่ทำ จากผู้ชายที่ใจ รักนี่คำพูดจากใจฉัน ที่เคยผิดพลาดพลั้ง ยกโทษได้